โอ้ย เหนื่อยจังทุกคน EP นี้ เข้าใจแหละเข้าใจทุกตัวละครแหละทุกคนแต่แค่แบบ
อืม
แค่ไม่ชอบอารมณ์ feel นะ คือแบบ ทุกคนมันแต่ละตัวละครแหละเนาะมัน
อืม
มีความคิดแล้วก็อยู่ใน position ที่มันต้องทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะทุกคนแต่แค่แบบ
อืม
ไม่ค่อยชอบมวลรวม feel แบบนี้เท่าไหร่เพราะ คือแบบทุกคนมันก็คิดในมุมของตัวเองแหละว่าอยากให้ทุกคนคนนู้นได้ตรงได้ดีแต่แบบ บางอย่างมันก็ ยากมากๆเลยทุกคนแต่ก็ เคลียร์ทุกอย่างถ้าสำหรับเรา
อืม
มันเป็น EP ที่เคลียร์แหละทุกคนเข้าใจทุกตัวละครที่ทำออกมาจริงๆทุกคนแต่แค่แบบ เรารู้สึกว่าถ้ามันเกิดในชีวิตจริงมันจะยากมากแล้วคนที่มันมองเห็นเราอ่ะเป็นคนมองเห็นทุกมุมของตัวละครเนี่ยทุกคนมันเลยแบบ
ยาก อืม
มันอยู่ที่เราถ้าเป็นเราเราก็พูดได้ว่าแบบก็แค่เรื่องแค่นี้เองอาจจะแก้อย่างนู้นอย่างนี้แต่ถ้าแบบเราเจอในชีวิตจริงที่แบบ เรามองเห็นแค่มุมเดียวจริงๆอ่ะแล้วเราโดนกดดันหรืออะไรต่างๆอ่ะทุกคนมันก็
อืม
ยากสำหรับเราแหละยากมากๆเลยอืม
ยากสำหรับทุกคนนั่นแหละ คือความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนคือขอให้ล้างคำนี้ทิ้งไปได้เลยว่ามันไม่ใช่ทุกคน
ใช
เติบ่โตมาจนขนาดเนี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคน
อืม
และเป็นเรื่องของหลายๆคนมากๆในชีวิตด้วยถ้าเกิดยิ่งเป็นคนที่สำคัญกับเราหรือวางแผนที่ใช้ชีวิตกันไปใน
อืม
long term อะ ยังไงเอฟเฟกต์ต่างๆที่เข้ามามีผลกับเรา
มาก
เสมอ อยู่แล้ว แล้วเรื่องเนี้ยก็เล่าเรื่องความฝันมิตรภาพอะไรมาตั้งแต่ต้น
ๆถูก
คือไม่ต้องไปแตะเรื่องประเด็นครอบครัวรับได้รับไม่ได้นั้นอีกเรื่องนึงพ่อผัว
อืม อีกเรื่องหนึ่งอีกทุกคน
ลูกสะใภ้อะไรพวกนั้นตัดออกไปเลยเพราะว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเล่นแค่เรื่องเนี้ยก็เจ็บเจียนตายแล้ว
ใช่ จริง
จริงๆคือคนเราจะเป็นแฟนกันอะมีปัจจัยมากกว่านั้นอีกเยอะแยะมากมาย
จริงทุกคน
เนี่ยเข้าใจเอสเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนที่บอกเลิกทั้งที่ยังรักเจ็บกว่ามากๆเคยมีประสบการณ์ด้วย คือ นี่รู้สึกว่ามันจะยากแบบ double ทวีคูณเข้าไปเลยทุกคนเพราะว่า บางทีเราต้องโกหกด้วยซ้ำว่าเราไม่รู้สึกแล้วหรือต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะ ทำให้มันจบไป พูดให้เขาเกลียดกูด้วยซ้ำ
อืม
มันยากมึงเพราะว่าลึกๆคือเราไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น
อืม
แต่ภาวะความรับผิดชอบและทุกๆอย่าง
มันต้องทำ
มันเต็มบ่า เพราะฉะนั้นคือการที่เราจะต้องมา บอกเลิกคนที่เรารักมากที่สุดพร้อมที่จะทำลายเขาไปพร้อมๆกัน แล้วก็ทำลายตัวเองด้วยเลยยากมากในความรู้สึกเรายากมากจริงๆ
อืม
ซึ่งเด็กๆคือเก่งมากแล้วก็พยายามมากคือเราว่า character เทมมันเป็น character ที่เข้าอกเข้าใจ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพยายามที่จะแบบไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ทั้งสองคน เข้าใจ
ซึ่งกันและกัน
กันและกันมากๆว่าต่อให้พี่โป้จะพูดแบบนี้
เทมก็ยัง
ลึกๆเขารู้ว่าโป้ไม่ได้อยากพูดและโป้เสียใจเขาถึงยังพยายามที่จะ carry ให้ความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่ไม่ไปทำให้คนรักของเขาลำบากใจ
อืม
ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือมันจะห่างกันเนี่ยเขาก็ทำได้แค่นี้แหละ
อืม
ในการเข้ามาดูแลแบบไม่ต้องตะโกนออกไปหรือไม่ต้องมาทำให้คนของเรารู้สึกว่าเรามาฉุดรั้งความสำเร็จอะไรของแฟนเรา
ของกันและกัน
ไม่ทำให้เขารู้สึกกดดันแล้วก็ให้เขาค่อยๆเติบโตไปในทางของตัวเองโดยที่ ในประจำวันยังมีเราอยู่อาจจะไม่ได้แบบได้พ่อรักกันหวานชื่นหรือมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอะไรกันในตอนนี้เพราะ
อืม
timing เวลาค่อนข้างยากแต่
ยากมาก
ทั้งสองคนพยายามมากๆและเราว่าเทมเดินเกมถูกต้อง
อืม อืม
การที่ทำแบบนี้แหละที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์เขายังไปต่อได้เพราะว่าการที่เขา
อืม
จะทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมได้ไหมได้ทุกคนแต่มันจะวนกลับไปเหมือนคู่เปปเปอร์เลย
อืม
ก็คือเทมต้องโกหกแฟนคลับและไม่มีทางที่จะมีความสุข
อืม
ซึ่งเราว่าเรื่องนี้แหละมันเป็นแก่นหลักที่หา balance ตรงกลางระหว่างแฟนคลับแฟนคลับและ
กับ อืม
แฟนคลับทุกคนและทุกคนเลยที่คาดหวังเข้ามาตรงกลางว่าแล้วถ้าสุดท้ายแบบมึงฝืนคบกันไป
อืม
แล้วมึงดันทุลังแล้วมึงก็บอกเลิกกันต่อหน้าสื่อทุกคนแต่จริงๆมันไม่ใช่ความจริง
จุดจบมันไม่ใช่ดี อืม
มันไม่มีความลับบนโลกใบนี้หรอก สุดท้ายโดนแฉมาก็คือล่มกันไปทั้งหมดนี้เพราะฉะนั้นคือนี่แหละเรารู้สึกว่านี่แหละคือการประคับประคองเท่าที่
อืม มันคือทางออก จะทำได้นะตอนนี้
จะทำได้ซึ่งโชคดีก็คือเทมมีประสบการณ์จากคู่ของเปปเปอร์ และพี่เขาแล้ว
อืมมันเลย
ทำให้บทสรุปของเรื่องราวอาจจะไม่ได้เศร้ามากมายขนาดนั้นแต่แยกย้ายกันไปเติบโตใน
ทำ
timing ที่เราว่าถูกต้อง
เราอาจจะวนกลับมาสักวันหนึ่ง
ใช่ก็อย่างที่เราเดาใน EP ที่แล้วว่าพอ
ใช่
วัยและทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันไม่มีทางที่คู่หนึ่งจะ
อืม
work คู่หนึ่งจะ
รอดไม่มีทางมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละทุกคน
ไม่มีทาง มันยังไงก็ต้องมี timing ของการแยกย้ายไปเติบโต
ในตัวซีรีส์อ่ะ
3 ปี5ปี
เล่าโอเคมากก็เทมก็ไปเติบโตแล้วถึงเวลาก็คงกลับมาแหละทุกคนกลับมาแล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องตอนประสบความสำเร็จแล้วแฟนคลับเข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่เรา
ในวัยที่โตขึ้นใน position ที่
เออ ในวัยที่โตขึ้น นั่นแหละ
แข็งแรงขึ้น
มันยากไปหมดอ่ะทุกคนเพราะอย่างที่เราเดากันตั้งแต่ recap EP ที่แล้วแหละว่า ถ้ามันเกิดจากคู่จากเราเราก็ไม่แน่ใจว่า มันจะไปในทิศทางไหนแต่พอมาเป็นทิศทางเนี้ยเราก็รู้สึกโอเคแหละทุกคนเข้าใจและ get และก็ทุกอย่างกับมันที่เรารู้สึกว่าก็โอเคไม่ได้ทำให้ตัวละครเราดูน่าเกลียดขนาดนั้นให้แบบ
จริงทั้งสองคนเลยแล้วก็
จริง
หลายรอบด้วยคือเอาจริงๆเปมิกาก็ยังมีมุมมองที่สะท้อนถึงนักธุรกิจออกมา
ใช่
ให้เห็นในมุมที่ถ้าแฟนคลับเปิดใจอ่ะจะได้อะไรเยอะมากจากประโยคที่เขาพูดนะ
จริง จริงทุกคน
เราว่าเขาแบบ เขาเป็นกระบอกเสียงในการพูดในสิ่งที่แฟนคลับอยากได้ยินมาหลายครั้งต่อหลายครั้งว่า
ที่ จริง หลายครั้งมาก
ทำไมเกมธุรกิจถึงต้องเป็นแบบนี้แล้ว
เราเป็นอย่างนี้นี่
ทำไมถึงต้องทำแบบนี้แน่นอนว่าในทุกการตัดสินใจแล้วมันไม่มีอะไรเป็นอย่างที่คิดหรอก
ทุกคนคิด
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบบทนะแบบใบเฟิร์นเองก็เป็นตัวแทนที่แบบ
บทมาก ของแฟนคลับ
ที่แฟนคลับที่ แล้วมึงจะให้กูไปฉุดรั้งเขาเหรอ
หรือ ให้หลังอะไรในเมื่อความฝันของเขาคือความสำเร็จ
จริงแล้วมึงจะให้กูแบบโกรธเกลียดอะไรเขาเหรอ
อืม
หรือมึงจะให้กูรู้สึกยังไงกูก็ต้อง support เขาไหมเพราะว่ากูก็อยากให้เขา
คือ ซีรีส์เรื่องนี้เล่าทุกมุมจริงๆอะทุกคนยิ่งใน
ไปแบบ อืม
EP นะเรารู้สึกว่ามันเห็นหลากหลายมุมมากในมุมของศิลปินในมุมของวงในมุมของคนรักในมุมของนักธุรกิจและในมุมของแฟนคลับถ้าทุกคนอยู่กลางจริงๆโดยที่ไม่มองว่าตัวเองเป็นใครสักคนหนึ่งอะ
จริง ในสมการนี้ตั้งแต่ต้น
ใช่ จริงทุกคนจริงน่าจะโอเคกับทุกตัวละครแต่แค่แบบถ้าเราหลุดไปอยู่ในตัวละครไหนตัวละครหนึ่งอะเราก็สามารถเกลียดอีกตัวละครที่เหลือได้เลยทุกคน
ก็น่าจะ get ทุกตัวละคร ก็อยู่ที่มุมมองเราว่าเรื่องนี้ก็ตั้งใจแบบนั้นคือ่
จริง ใช
มันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไป get ทุกตัวละครก็ได้แต่ว่า
อืมจริง
ในตราบใดที่คุณ มองเขาอะก็มองให้มันกลม
ใช่ให้มอง
ถ้าคุณชอบสักคนหนึ่งเราเชื่อว่าสุดท้ายคุณก็จะรู้สึกว่า ตอบตัวเองได้ว่าทำไมเราถึงแบบ
ยังเป็นใจของคนนี้
ต้องเคารพการตัดสินใจของตัวละครนั้นๆอะคิดออกปะ
จริงทุกคน
ต่อให้จะคีปแค่คนเดียวฉันว่าก็ยังได้รับประโยชน์จากการดูอะ
อืมจริงทุกคน
เพราะว่าทุกตัวละครมันต้องผ่านการ grooming หลายอย่างในชีวิตในความคิดแก
จริง
คือมันมีหลายคนพูดมากเลยว่าแบบอีพวกที่บอกว่าแบบบอกเลิกทั้งที่ยังรักไม่มีจริงหรอกคือจริงกูบอกเลยว่ามีและเยอะด้วย
จริง นี่ทุกคนมัน
ทุกคนเยอะมาก
ไม่ได้อยู่แค่แบบมันไม่ใช่ความรัก
แบบ อย่างที่บอกนั่นแหละบางทีแบบ มันไม่มีอะไรที่เรา control ได้ทั้งชีวิตนี้
จริง
ให้มันเป็นเรื่องของเรา มันมีหลายอย่างหลายปัจจัยหลายสภาวะแวดล้อมการตัดสินใจหลายอย่างมากๆ
มากๆ จริง การงานครอบครัวชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์
ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรารักกันมันไม่พอเว้ยไม่ใช่ว่าเรารักกันไม่มากพอแต่ความรักมันไม่พอ
มัน
ให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้เพราะภาวะทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละมันส่งผลเอฟเฟกต์กับ
อืม โดยรวมทุกอย่าง
ไม่เราก็เขาในทางใดก็ทางหนึ่ง
จริง
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงแต่ทุกคนอาจจะไม่ get ตราบใดที่ยังไม่ได้รู้สึกและยังไม่เคยได้เจอเพราะฉะนั้นคืออย่าไปเดาความสัมพันธ์ของใครและก็อย่าไปแบบคิดว่าแบบมันไม่มีหรอกค่ะอะไรแบบนี้มันม
ยังไม่ได้เจอกับเธอ มันมี
และเยอะด้วยทุกคนเรารู้สึกว่าแบบเรื่องเนี้ยเก่งนะเขาสามารถตีความแบบ
ี
ความรักคือถ้าเราไม่ได้ไปมองเขาว่าเป็นไอดอลหรือเป็นอะไร position ที่เขาสมควรที่จะมีความรักที่ดีอ่ะเขาเป็นคู่รักที่ทำให้เราเชื่อมั่นว่าเขารักกันมากแล้วก็เราเชื่อว่าทุกคนไม่ได้จัดเลยว่าเขาไม่รักกันหรือแบบมันไม่มากพอคือที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะมันมากพอจนทำให้เรารู้สึกว่าเราสงสารมากเลย
อืม อืม จริง
กับการที่เขาจะต้องเลือกจบความสัมพันธ์หรือแยกย้ายกันไปเติบโตหรืออะไรก็ตามแต่ตราบใดที่เรามองเข้าไปเรายังรู้สึกว่า
มัน อืม เออมัน
ถ้าสิ่งที่มึงต้องจบลงแล้วมันส่งผลเอฟเฟกต์ที่ดีขึ้นเราได้ย้อนกลับมาโตขึ้นได้ทบทวนหรือได้
อะไรก็แล้ว
มารักษาเวลารักษาใจตรงเนี้ย
อืม อืม
ทุกคนจะเติบโตขึ้นเราก็ยัง appreciate กับการตัดสินใจของทั้งคู่อยู่ดี เป็นกำลังใจให้แบบมากอะทุกคนเป็นกำลังใจให้มากๆแล้วก็มันย้อนคิดถึงโป้ในความรักครั้งแรกของเขาด้วย
อืม จริง อืม
ที่แบบเขาเองก็เคยตั้งคำถามว่าคนบอกเลิกมันจะมาเจ็บอะไร
อืม
คิดออกไหมกับแฟนคลับเอ้ยกับแฟนคนเก่าอะไรเงี้ยวันนี้เราว่าโป้ได้คำตอบแล้ว
แฟนเก่าเขา แต่ เออว่ามันก็เจ็บแหละทุกคน
เจ็บ <laughs> เจ็บมากอยู่ แต่มันก็อยู่ที่ว่าเราบอกเลิกเขาใน
แต่ อืมใน
การตัดสินใจแบบไหนล่ะ
ใน ใช่ ไม่ใช่ว่าคนบอกเลิกทุกคนจริง
แบบยังอยากมีเขาหรือไม่อยากมีอ่ะ
ไม่ใช่ว่าคนบอกเลิกทุกคนจะเจ็บทุกคนนะบางคนก็ไม่เจ็บหรอกทุกคนแต่มันก็มีอย่างที่พี่อ้อมบอกแหละว่ามันยังมีเจ็บแหละทุกคนไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดครอบครัว
จริงซึ่งอันเนี้ยเราแบบ
ชีวิตไลฟ์สไตล์หรืออะไร หลักๆก็คือครอบครัวมีถ้าทุกคนเห็นแบบเห็นได้แบบ
คู่เราทั่วไปที่มีปัญหา
ทั่วไปอ่ะเออใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวนั่นแหละทุกคนว่าคนนี้ไม่
ครอบครัวความฝัน
ใช่อะไรต่างๆทุกคน
แบบนี้เลย
ยิ่งเป็นเพศเดียวกันนะทุกคนจะยากหน่อยแต่ก็
จริงๆนะ จริง
คนที่ผ่านไปได้ก็ยินดีด้วยทุกคนแต่คนที่ยังผ่านไปไม่ได้ก็นั่นแหละ
ประคับประคองกันไป
ใช่ประคับประคองไปทุกคน
เราว่าเรื่องถูกที่ถูกเวลาถูกคนนะเป็นคำที่ใช้ได้จริง
จริง จริงมาก
right person right time นะคะทุกคนมันเป็นเรื่องที่ณตอนนี้สภาวะตอนนี้เรากำลังทำสิ่งสิ่งใดอยู่แล้วสิ่งสิ่งนั้นมัน
อืม มันเข้ากันพอดี
ใช่เพราะฉะนั้นคือเราถึงบอกว่าแบบมันต้องรอจังหวะและโอกาสมันไม่ได้หมายความว่าเทมกับโป้เลิกกันไปแล้วเศร้าหมองใจเกิดเป็นความเกลียดเป็นศัตรูไปแล้วไม่ใช่
อืม เลิกกัน หายไปเลย ไม่ใช่
เขารักกันมากพอที่จะถอยออกมาเพื่อมองความสำเร็จของอีกคนและ
รอ อืม
ทำให้ตัวเองไปดีพอเท่าที่จะวนกลับมาเจอกันอีกครั้งนั่นแหละคือความรักที่เราว่ามัน
ค่อนข้างได้ ลึกซึ้ง
บริสุทธิ์แล้วแบบมันเป็นความรักที่ลึกซึ้งมากๆที่เรารู้สึกว่าเราได้จากการดูเรื่องนี้
จริงทุกคน เหมือนพูดเล่นๆนะอีเรื่องแบบถูกที่ถูกเวลาอะไรเงี้ยทุกคนแต่มันจริงจริงมากๆเลย
พี่แก้มกับเปปเปอร์ก็ด้วยเธอ
จริง
ไม่มีทางที่เขาจะไม่รักกัน
ไม่ จริงเขารักกันชิบหายทุกคนแต่แค่มันยังไม่ใช่เวลาที่มันต้องมาเปิดเผยหรืออะไรต่างๆอ่ะทุกคน
ณจุดนี้นะ timing เวลาตรงนี้
จริงแล้วก็ รวมถึงชีวิตคนเราในปัจจุบันนี้ด้วยถูกที่ถูกเวลาเท่านั้นทุกคนถ้า
จริงแต่สิ่งที่โกรธที่สุดของเรื่องนี้คือการที่มึงหลอก
ใช่อันเนี้ยคือแบบ
เรื่องไปเกาหลีอันเนี้ย defend ให้เปมิกาไม่ได้นะเปมิกาต้อง thinking ให้มากกว่านี้
จริงจริง จริง
คือเรา get นะในสิ่งที่เปมิกาตัดสินใจทุกๆอย่างเลยเราเข้าใจ
มัน อ่าใช่ ใช่แต่
ว่าทุกวงไม่สามารถที่จะโด่งดังไปพร้อมกันใน
เลือกเข้ากันได้
timing เวลาเดียวกันและเท่ากันได้
โธ่
เพราะฉะนั้นคือมันถึงมีการขายกู๊ดแยกเพื่อวัดความสำเร็จของแต่ละคน
จริง
ขายปกบั้มแยกเพื่อที่จะดูว่าใครขายได้มากที่สุดและผลักดันไปใน
โซโล่ต่าง
way ไหน ดูถามแฟนอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ได้พูดถึงวงใดๆ
ๆใช่ ได้นะจริงเป็นเรื่องปกติมาก
เป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิง
ใช่
ทุก อุตสาหกรรมทั้ง T-pop
นักธุรกิจของที่นั่น
K-pop จะ J-pop จะอะไรป๊อปจะโลกใบนี้ทุกคน
เอฟ ศิลปินด้วย ใช่
จะเจอภาวะแบบนี้หมด
แบบว่าเป็นการวาง
เพราะว่ามันคือการแบบคิดออกปะ
การตลาด
และการหยิบช็อปว่าแบบยังไงดีนะการต่อยอดไปก็เหมือนที่เขาลงเอยว่า แต่ละคนมีทางของตัวเองที่ถนัดแตกต่างกันจนไปเป็นนักแสดง
อืม
น้องนาโนมาฝึกนู่นฝึกนี่
นี่
คนนั้นคนนี้ไป produce ไปทำเพลงซึ่งนั่นแหละคือการที่มันต้องหาทางของตัวเองให้แข็งแรงทุกคน
ดิว อืม
แต่เราเชื่อมั่นในมาสมากๆนะว่ามันจะยังไปต่อได้ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามแต่เรายังเชื่อมั่นในมิตรภาพของเขามากๆแล้วก็เราชอบมากกับการที่แบบ
ส่วน อะไรก็ตาม อืม
เขาไม่ต้องถามกันเลยแต่เดินมาแล้วเขาเห็นเพื่อนเขาอยู่ในสภาวะที่มันไม่ปกติ
ไม่โอเคก็เข้ามากอด
เขาก็เข้ามาเลยเราชอบมากเราชอบ moment แบบนี้เราชอบพูดกับเพื่อนแบบประจำเลยว่าแบบจริงๆนะแบบแค่มันโทรมาร้องไห้นี่ไม่เคยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
จริง เป็นอะไรขึ้น
จะถามแค่ว่ามึงโอเคไหมต้องการกูหรือเปล่า
อืม
ให้กูไปตอนนี้กูได้เลยกูสตาร์ทรถได้เลยกูเคยสตาร์ทรถไปหาเพื่อนตี
ไปได้ เข้าใจ
3มาแล้วเลยเพราะเพื่อนแค่ร้องไห้นิดเดียวเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากรู้ว่ามึงผ่านอะไรมาเว้ยแต่อยากทำให้เขารู้ว่ากูอยู่ตรงนี้แหละ
กูอยู่ข้างๆอืม
กูอยู่ตรงนี้แล้วก็มึงจะเป็นคนเหี้ยในสมการนั้นหรือเปล่าไม่ได้สนใจมึงอาจจะเป็นคนที่ เหี้ยก็ได้เพื่อเราไม่ได้ถูกทุกเรื่องแต่เราพร้อม
จริง จริง
support ใน way ที่
อืมในเวทีของ
เราไม่ได้ไปจัดความสัมพันธ์ของเขาไง
ใช่
ซึ่งนี่แหละเราชอบซีนนั้นมากๆที่มันไม่ต้องมีสัก dialogue เดียว
ต้องมาพูดถามว่าเป็นอะไร
มึงเกิดอะไรขึ้นมึงร้องไห้ทำไม
เออมันทำอะไรมึงอะไรไม่แค่เข้ามากอดแค่นั้นทุกคน
มึงอะไร ไม่ต้อง นี่แหละคือมิตรภาพที่ ถูกต้องเพื่อนแท้
คนที่ จริง
คือแบบนี้ที่เขาเป็น
คนที่วิ่งเข้ามาคนแรกก็คือจุนที่เคยทะเลาะ <laughs> ไอ้นี่มากที่สุดก็คือแบบมันถูกนะจริงๆทุกคนคนที่แบบตีกันชิบหายนั่นแหละเป็นคนที่แบบ
น่ารักมาก เพื่อนสนิทกัน
เข้ามาแบบว่ารู้ว่าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะทุกคนทั้งห้าคนอะ
จริงแต่ซีนที่เจ็บหัวใจมากเลยคือแบบที่เด็กๆร้องไห้
อืมมัน
แบบโอ้ my god มากเหมือนใจร่วงไปตีนอะเข้าใจคำนี้ป่ะ
มัน จริง ความฝันสลายอะทุกคนเพราะทุกคนมันมี
มันมีความฝันนะแล้วมันก็คิดว่าแบบ
อืมแม่งไปหลอกกับไปเล่นกับความรู้สึกจริงๆอะขนาด
แล้วยิ่งมาพูดเรื่องที่แบบเทมเคยแบบทำนู่นทำนี่ให้แล้วแบบยังจะแบบ
ช่วย อืม
ปิดกั้นเขาอีกเหรอเลยคือไปตอกย้ำเขาอีก
มันคือ การ การปั่นประสาทอะทุกคน
เขาก็ไม่รู้ปะ
<laughs> จริงมันคือการปั่นประสาททำให้ทุกคนแตกโอ้ยังโดนหลอกเลยอ้อยทุกคน
feel แบบแล้วจะไป จะไปเขาเรียกว่าอะไรนะฉุดหลังความสำเร็จ
เออทุกมันใช้คำพูดดีนะอีเจเปมเนี่ย
แรงมาก อีเจเฟ่มันปั่นถูกจุด
<laughs> จริงมันปั่นแล้วมันปั่นแล้วทุกคนแต่
มีคนมาบอกกูแบบนี้กูก็เป๋เหมือนกันงงไปเลยศาสตร์สู้ๆนะมึงเพื่อนเฮ้ยขอบคุณ
แล้วกูจะไปล้างอะไรเขาล่ะอุ้ยมาคำพูดเขาดีจริงๆทุกคนหมายถึงว่าถ้าเราฟังอ่ะโดยที่เราไม่รู้อะไรจริงๆอ่ะกูก็
ไม่อ่านแล้วก็ไม่อคติอ่ะมันก็เกต
อ้ออ้อ <laughs> อยู่
มันก็จริงมันเป็นเรื่องจริงมาก
จริง จริงทุกคน
ซึ่งนี่ว่าบทแม่งต้อง ทำกันหัวแตก
จริงมันต้องมองหลายฝ่าย
เพราะเขาต้องเขียนออกมาเป็นเหมือนแบบ Post-it แปะมุมมองของคนแล้วก็แบบมานั่งคิด
เออ มาคุย
แล้วถ้ากูที่อินแบบนี้มองมุมนี้ล่ะจะรู้สึกยังไงเขาต้องคิดเผื่อทุกๆมุม
เออ มันต้องมาเถียงกันนะทุกคน
แล้วจริงๆแน่นอนทุกคน
จริง คือบทดีมากทุกคนก็นั่นแหละ
บทเรื่องนี้ดีนะ
จริงก็คนที่ผ่านเข้าไปเข้ามาแหละทุกคนก็ให้
ดีมาก จะบอกว่าบงก็ด่าได้ไม่เต็มปากตอนแรกกะคิดว่า recap จะมาด่าซะหน่อยแต่พอ landing แบบเฮ้ย
เอออะไรนี้
เราชอบฉากสุดท้ายดีมากเลยที่เราตัดสินใจดูเพราะเราได้เห็นว่า
ใช่กลาง อืม
เทมน่ารักยังไงหมายถึงแบบ
รักใช่เพราะไม่งั้นก็ไม่เห็นมุมมองที่เทมยังช่วย
คือเราเชื่อว่าพี่โป้เป็นคนรักษาการตัดสินใจของตัวเองรักษาตัวเองและต้องใช้ระยะเวลาในการ grooming มันขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาบอก cut ปุ๊บเขา cut แน่นอน
อืม
เขา cut แล้วเขาบอกทุกอย่างแน่ๆในมุมมองของเราเพราะว่าเราเองก็ทำแบบนั้น
อืม อืม
พอถ้าเรายังวนเวียนหรืออะไรก็ตามแต่เราจะไม่สามารถ
มันจะไม่จบ
move on ออกมาจากตรงนั้นได้แล้วเราก็จะยังผูกกับเขาอยู่ดี
จริง
ซึ่งเราเชื่อว่าโป้จะต้องแบบพอเห็นว่าเขาจะไปได้ดีปุ๊บเขาจะคัดตัวเองออกไปให้แปลว่าคัดจริงๆ
แล้วก็จะแยกไปเลย
ซึ่งเราก็เลยชอบที่ความที่เทมเป็นคนที่ carry สิ่งนั้นโดยการที่ไม่ได้บอกให้พี่โป้รู้
อืม ยังเซฟ อืม
มาเบาๆ
ไม่ได้มาแบบประเจิดประเจ้อ
มาแบบไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรืออะไรเนี่ยแหละคือความน่ารักของเทมที่เราพูดตลอดการเรียกว่าไอหมามันตั้งใจรักมากคือเราเชื่อว่ามันตั้งใจรักของมันมากจริงๆไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาเห็นปะ
อืม อืม จริง จริงความรักของมันเห็ นได้จริงๆว่ามันรักรักรักพี่โป้มากจริงๆทุกคน
มันรักมาก แล้วมันก็พยายามที่จะประคับประคองทุกๆคนที่สำคัญกับมัน
ให้อยู่
ทั้งวงทั้งทุกคนเลยทั้งโป้ทั้งอะไรเท่าที่มันจะทำได้ซึ่งเด็กอายุแค่นั้นนะทุกคนนี่ว่ามันเก่งมากแล้ว
มันเก่งมากอันนี้ยังไม่มีเรื่องครอบครัวเข้ามานะแต่อย่าง
ไม่น่ามีละเอาจริงๆถ้ามีจะอยู่
ใช่แต่อย่างที่พี่ ยาก
ฉ่ำสมีหลาเกินก็คือพอเถอะ
แต่อย่างที่พี่อ้อมบอกแหละแค่อันนี้แค่เรื่องแค่คนรอบข้างแค่นี้ก็ทำให้แบบแย่แล้วถ้ามีเรื่องครอบครัวมาอีกก็จะยากกว่าเดิมทุกคน
จริง
นั่นแหละทุกคนก็
มันจะไม่มีเวลาในการอธิบายเราให้มันมากพอมันเหลือแค่2
อืม
ตอนเนาะ
จริงให้ทุกคนแหละที่ผ่านเข้ามาดูซีรีส์เรื่องนี้อาจจะได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆกลับไปปรับใช้ในชีวิตของเราไม่ว่าจะ
จริง นี่ว่าจะ
ในบทบาทไหนทุกคน
เนาะ เขาเรียกว่าอะไรจะเข้าใจ
จริง
มุมมองนักธุรกิจมากขึ้นหรือว่าเข้าใจคนที่เราติ่งอยู่สมมติว่าวันหนึ่งมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่
มอง มากยิ่งขึ้น ใช่ ที่มันคลับคล้ายคลับคลา
เกิดขึ้นในวงที่เราชอบอยู่
อืม มันก็จะเป็นการปรับตัวได้
คิดออกไหม แบบเช่นเมนจะไปเรียนต่อซึ่งถูกเกิดขึ้นอยู่
จริงถูก <chuckles>
<laughs> แล้วเราจะทำอะไรได้นอกจากสู้ๆไว้มึง
โอ้ support ได้แค่แบบ
การศึกษามันก็สำคัญ
ก็เลยแบบ support เท่าที่ได้อย่างที่เราเคยแบบ recap ไปแต่ก่อนว่าแบบ
คิดออกไหม
ก็ตั้งแต่นี้ไปแหละทุกคนเราพอเราได้มาดูอะไรแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็จะพยายาม support คนที่เรารักเท่าที่เท่าที่ไหวและได้มากที่สุดจริงๆทุกคน
เท่าที่ไหว จริงหรือถ้าในวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบโอ๊ย
โอ้ยมันไม่ไหวแล้วอ่ะก็ถอยออกมา
มันไม่ใช่อย่างที่คิดละเราก็ถอยแก
จริง
แล้วก็ไปหาคนใหม่ติ่งซะ
ใช่ทุกคนนั่นแหละ
พอแหละ วงเดบิวต์ใหม่ทุกวัน
<chuckles>
เราสามารถมีเมนได้ไม่จำกัดนะทุกคน
จริงศิลปินใน
ต่อให้เรา
เยอะแยะ
เนี่ยกล้าพูดเลยนะต่อให้บางคนที่เราไม่ได้ติ่งแล้วแต่เราเคยรู้จักเขาไปแล้วอะ เราก็จะยังหวังดีกับเขาอยู่เสมอแค่เราไม่ได้ตามติดเขาแกคิดออกปะแต่ถ้าในวันหนึ่งเขาผ่านขึ้นมาในไทม์ไลน์เราก็จะยังรู้สึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้แบบเราเคยได้ติ่งเขาอะ
ใช่ ใช่ ภูมิใจ อืม
มันก็จะเป็นมวลรวมที่ดีคือไม่เคยไปแบบ รู้สึกว่าแบบเราต้องชอบคนคนนี้หรือแบบ
ไป ทำลายเขา
ไปจนตายมึงมันไม่มีทางมันไม่
ตลอด เออ เราก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยอืม
เราไม่ต้องขนาดนั้นน่ะทุกคนคิดออกปะเรารักเท่าที่เราไหวเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหทั้งชีวิตเพื่อเธอจ๋าขนาดนั้นแล้วถ้าในวันหนึ่งเขาแบบทำอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบเราต้องโกรธเกลียดเขาไปเลยคือมันไม่ใช่
จริงมันเป็นการไปทำลายเขาซะมากกว่า
เราก็รักเท่าที่เราไหวแล้วถ้าวันหนึ่ง
อืม
มันค่อยๆห่างไปมันก็จะเฟดๆไปตามภาวะอารมณ์เรามึงในวัยหนึ่งเราอาจจะชอบสไตล์นี้โตมาแล้วก็เปลี่ยนสเปคแล้วมันก็เปลี่ยนทุกวันแกก็เหมือนวงดนตรีแหละ
มันก็กาลเวลา จริง จริงเพลง จริงดนตรีมันก็เปลี่ยนทุกวันมันมีอะไรหลายๆ
เพลง มึงเด็กๆกูร็อกมากแบบ Body Slam Big Ass แค่เท่านั้นมึงเข้าใจปะ
เข้าใจ
เดี๋ยวนี้คือฟังร็อกน้อยมากนะเพราะว่าแบบโตมาแล้วมันแบบ
มัน T-Pop มา
มึงขนาดพี่ๆอ่ะเขายังเปลี่ยนสไตล์เลย
จริงเขาปรับไปตามยุคสมัยแหละทุกคนเราก็ควรปรับตามเขามั่งนะไม่ใช่ไปยึดติดอะไรที่แบบเดิมๆทุกคน
จริง ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วก็นั่นแหละอย่างที่น้องไม้ว่ามา support เท่าที่เราโอเคเนาะ
อืมทุกคนนั่น่แหละ
ใช ก็ยังรู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าเราจะร้องไห้ไปแล้วก็แบบบอกเลิกคลิปนี้ไปโดยการที่เราเศร้าหมองเหรอวะ
อืม
แต่ก็ไม่
เกือบจะร้องแหละทุกคนแต่ก็แบบโอ้ยก็มุมนู้นก็สงสาร
แกนี่พยายามที่จะไม่ร้องเพราะอะไรรู้ปะ
จะไปต่อ
กำลังจะไปติ่ง มึงแล้วกูจะแบบตาบวมไปหรอซึ่งเมื่อวานเพื่อนแต่งงานกูร้องเหมือนหมาไปแล้วตอนนี้คือตาไม่ได้ดีขึ้นแล้ววันนี้ตื่นมาก็คือจะเขียนถึงเพื่อนกูร้องไห้มาตลอดทางเลยนั่งรถมาเมื่อกี้และนี่กูกำลังจะร้องอีกกูเลยกั้นตัวเองไว้ว่าแบบพักก่อนตากูอะไม่ไหวแล้ว
<laughs> ทุกคนก็แล้ว อืม โอเค อ่า นี่ นี่ก็จะร้องนี่ก็แบบโอ้ยไม่เอาไม่อยากร้องคือ
คือแบบพยายามแบบฝืนตัวเองมากทุกคนไม่ใช่ไม่อินหรืออะไรนะอินมากแล้วก็แบบพยายามเอาตัวเองเข้าไปแบบว่า อุ้ยโป้แม่งเหมือนกูมากเลยอ่ะกูเคยเป็นแบบนี้เลยแฟนจะไปเรียนต่อกูเคยเป็นแบบนี้เลยแล้วแบบต้องเลิกกันจริงๆในวันที่เก็บของออกมามึงกอดลากันเหมือนซีในซีรีส์อ่ะ
อืม อืม เข้าใจ อืมเข้าใจ
คิดไม่ออกปะพ่อแม่เขายังโทรมาขอบคุณนะอะมึงแบบมันบ้าไปแล้ว
ฟิล เออ ไม่งั้นก็จะไม่ไป เข้าใจทุกคนนั่นแหละถ้าสมมติกูลองนะคลิปเนี้ยไม่ด่าใครสักฝั่งหนึ่งแหละทุกคนเพราะเราจะแทนตัวเราอะเป็นอีกคนที่โดนบอกเลิก เราจะด่าเลยมากๆเลยเราเลยแบบอ๋อไม่เอาดีกว่าเพราะแบบเรารู้แหละว่ามันควรมาพูดในมุมกลางๆเนาะกลางๆที่แบบดูแล้วเข้าใจตัวละครคือเข้าใจหมดเว้ยทุกคนแต่นั่นแหละแต่ถ้าสมมติกูลองขึ้นมานะ โป้เปมิกาทุกคนแหละกูด่าเรียบทุกคน <laughs> เพราะเราจะแทนตัวเราเป็นเทมเนาะที่โดนบอกเลิกนั่นแหละทุกคนแต่เข้าใจทุกอย่างก็ฝากด้วยฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยทุกคนอีก2ตอนเองก็
โอ้ยใจหายอะรู้สึกแบบเขาทำให้กูชอบวันศุกร์มากเลยแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ที่กูพยายามมากๆกับการมาถ่ายก็ตามแต่ว่ารู้สึกว่า
อืม จริง
การดู ThamePo เป็นสิ่งที่เราแบบเสพติดมากเลยเนาะ
ติดแล้ว
แบบอุ้ยมึงจะได้ดูนะอุ้ยมึงอย่างเงี้ยจริงๆนะทุกคนเรารู้สึกว่าดีใจมากเลยที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
เหมือนกันวันศุกร์แล้ว จริงทุกคน อืม ทุกคน
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยจนจบ
ใจด้วย จริงก็นั่นแหละตาม
เนาะ
support ทั้งตัวซีรีส์เองแล้วก็ตัวน้องๆเองทุกคนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะ
ไมค์ก็จะรีบตัดเนาะ
ใช่จะลงภายในประมาณ2 วันนี้แหละ
ทำไมไม่ลงคืนนี้หรอคะ
หรือว่าคืนนี้ว่าจะกลับไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งพอตอนพี่อ้อมไปดูคอนเราก็จะไปแอะแอะแอะอยู่ในห้องเรา
แต่คลิปนี้ก่อนไม่ได้หรอคะ
ได้มาวันครั้งที่แล้วก็ลงแบบช้าหน่อย
อยากดู อยากไปเช็คหน้าตัวเองมากเลยเพราะแบบหลุดไปไหนไม่รู้แล้วทุกคนแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ย
เออ เหมือนมันมีช็อตหนึ่งที่เหมือนเธอจะร้องกูก็จะแบบ
เศร้า กูแบบคอแล้วกูคอแล้ว
<laughs> กูก็แบบโอ๊ย
สงสารไง
เออเข้าใจทุกคนมันนั่นแหละเจอกันใหม่นะทุกคนของครับ
บ๊ายบายค่ะ